เจนนี่เนาะความเจนนี่ขยับได้หมดเนาะ
เหรอ
ไม่มันเป็นสินค้าพี่ด้วย
ห้าทุ่มบ้านพี่
อ๋อ
ห้าทุ่มบ้านพี่
ห้าทุ่มเหรอ
ธีมคริสต์มาสจับฉลากแกะของขวัญกันตรงนี้เลย
ได้ได้ แล้วก็แลกของขวัญกัน
นี่กูไปหาของเขาด้วยสวัสดีพี่น้อง
โอเค งบงบคนละไม่เกินสองพัน
นั่น
ธีมคริสต์มาสนะ
ไม่ต่ำกว่าว่าในเธอ
ธีมคริสต์มาสเด้อต้องจัดเต็มนะ
จัดเต็มเพราะว่าวันนั้นเราไลฟ์ด้วยกันแบบไม่ต่ำกว่าสองพัน
ผมบอกว่าของของขวัญผม
เอาปะล่ะ
ผมคิดแล้วผมผมแมนแน่นอนของขวัญผมแมนที่สุด
ไม่ต่ำกว่าสองพัน
บรรยากาศในไลฟ์ขายของล่าสุดของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็สาวเบสคำสิงห์ค่ะ ที่ไปไลฟ์กันที่บ้านของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งแฟนๆคนไหนที่ได้ดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเต็มไปด้วยความเป็นกันเอง และเสียงหัวเราะตลอดทั้งไลฟ์ค่ะ แถมยังมีการพูดคุยกันนะคะ แซวกันเบาๆ แล้วก็หยอกล้อกันค่ะและในช่วงหนึ่งของไลฟ์นะคะ คุณผู้ชมค่ะก็มีการพูดถึง plan ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ทำให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสขึ้นมาทันทีว่าเมื่อหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แล้วก็สาวเบสคำสิงห์ได้นัดหมายกันว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ จะมาเจอกันนะคะ เพื่อแลกของขวัญวันคริสต์มาส โดยจะเป็นการจับฉลากแล้วก็แกะของขวัญกันที่บ้านของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ซึ่งสาวเบสคำสิงห์นะคะ เป็นฝ่ายชวนขึ้นมาก่อน โดยพูดนัดกันชัดเจนว่าห้าทุ่มบ้านพี่ธีมคริสต์มาสจับฉลากแกะของขวัญกันตรงนี้เลย จากนั้นนะคะสาวเจนนี่ก็ได้พูดต่อทันทีค่ะว่าแล้วก็แลกของขวัญกัน และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีการกำหนดงบของขวัญ โดยงบจับฉลากนะคะ จะไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท ซึ่งหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็พูดขึ้นมาด้วยความมั่นใจว่าของขวัญผมแมนที่สุด ผมคิดออกแล้ว ทางด้านสาวเบสนะคะ ก็รีบตอบกลับทันทีค่ะว่า เธออย่าเพิ่งขิงดิ ทำไมจะไม่ให้ฉันได้เลย เธอให้ฉันแพ้ตลอดเลย ก่อนที่หนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ จะพูดขิงต่อแบบขำๆค่ะว่าของขวัญผมที่หนึ่ง เชื่อว่าแฟนๆนะคะ ถ้าได้ฟังในบทสนทนาท่อนนี้เนี่ย ก็คงอมยิ้มไปตามๆกันค่ะ เพราะเป็นการแซวกันแบบธรรมชาติ ของคู่เพื่อนซีสุดจิ้นอย่างบิ๊กเบสค่ะ ซึ่งสาวเบสคำสิงห์นะคะ ก็ยังพูดต่อแบบมีชั้นเชิงว่าไม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะจับได้ใครนะ จากนั้นนะคะสาวเบสเนี่ยก็ได้หันไปถามสาวเจนนี่ต่อว่าพี่ยิวเล่นด้วยไหมอ่ะ บอกพี่ยิวเล่นด้วยดิ ซึ่งแฟนๆนะคะ เมื่อได้ยินว่าคู่บิ๊กเบสเนี่ยจะมาจับของขวัญวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่บ้านสาวเจนนี่ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าสถานะไหนก็รักค่ะ เพราะเทให้หมดใจแล้ว เป็นเพื่อนก็รัก เป็นแฟนก็ยิ่งรักมากขึ้น และแฟนคลับนะคะ ก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์กันเองค่ะ ได้บอกว่าน่ารักจังเลยค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่ออีกนะคะ ได้บอกว่าทัศนคติดี ขยัน สู้ชีวิตทั้งสามคน น่ารัก แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งได้บอกว่าเห็นแล้วอมยิ้ม อบอุ่นทุกสถานะแล้วทางด้านแฟนคลับนะคะ ก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์กันเองค่ะ ได้บอกว่าก็ยังจะรักอยู่ค่ะ เป็นอะไรกันก็ได้คอมเมนต์นี้นะคะ ก็ได้บอกเช่นกันค่ะ ได้บอกว่ารับได้ทุกสถานะ และคอมเมนต์นี้นะคะก็ได้บอกว่าเจนนี่คิดดีทำดีค่ะ รักนะเจน รักตากล้องด้วยจ้า ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง แล้วก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของไลฟ์ครั้งนี้ค่ะ แม้จะเป็นการพูดคุยกันเรื่องจับฉลากแล้วก็แลกของขวัญเฉยๆเนี่ย แต่บอกได้เลยค่ะว่าเมื่อทั้ง สาม คนทั้งเจนนี่ทั้งบิ๊กแล้วก็เบสได้มาอยู่ด้วยกันนะคะทำให้ไลฟ์ในครั้งนี้นะคะ สนุกขึ้นไปอีกค่ะคุณผู้ชม ยิ่งความสนิทกันของทั้ง สาม คนนะคะ ก็ยิ่งทำให้แฟนๆ เนี่ยเฝ้ารอว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหน แฟนๆ นะคะ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ โมเมนต์การจับฉลากและแกะของขวัญวันคริสต์มาสเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็จะมีโมเมนต์จิ้นๆ ของคู่บิ๊กเบสให้แฟนๆ ได้ฟินกันขนาดไหน ก็คงต้องรอติดตามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจนนี่เนาะความเจนนี่ขยับได้หมดเนาะ
หรอ
ไม่มันเป็นสินค้าพี่ด้วย
ห้าทุ่มบ้านพี่
อ๋อ
ห้าทุ่มบ้านพี่
ห้าทุ่มเหรอ
ธีมคริสต์มาสจับฉลากแกะของขวัญกันตรงนี้เลย
ได้ได้ แล้วก็แลกของขวัญกัน
นี่กูไปหาของเขาด้วยสมัยนี้พี่น้อง
โอเค งบงบคนละไม่เกินสองพัน
นั่น
ธีมคริสต์มาสนะ
ไม่ต่ำกว่าว่าในเถอะ
ธีมคริสต์มาสเด้อต้องจัดเต็มนะ
จัดเต็มเพราะว่าวันนั้นเราไลฟ์ด้วยกันแบบไม่ต่ำกว่าสองพัน
ผมบอกว่าของของขวัญผม
เอาปะล่ะ
ผมคิดแล้วผมผมแมนแน่นอนของขวัญผมแมนที่สุด
ไม่ต่ำกว่าสองพัน
ผมคิดแล้วออกแล้ว
เธออย่าเพิ่งขิงดิ
ผมบอกเลย
ทำไมจะไม่ให้ฉันได้เลยเธอให้ฉันแพ้ตลอดเลย
ของขวัญผมที่หนึ่ง ทั้งสองคนให้แบบ
ไม่แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะจับได้ใครนะ พี่ยิวเล่นด้วยไหมอะบอกพี่ยิวด้วยดิ
อยู่ด้วยเป็นยอยักษ์
อยู่ไปพี่อยู่ไปไหน
โอเค พี่ยิวเป็น
เราไปใส่บุ๊ก
อ๋อลูกนอนไง
ไปเอาลูกเป็น
โอ้คุณพ่อดีเด่นแห่งชาติ
มันต้องแบ่งหน้าที่กัน
อ่ะกดตะกร้าก่อนทุกคนราคาดีมาก
คูปองหมดยังจ้าบาสเหลือกี่ใบ
สรุปมันไม่ใช่สีเขียวมันคือสีอะไร
หมดตั้งแต่หนึ่งนาทีแล้วพี่
หมดมันหมดแล้วพี่
มันสีคือมัน
แต่ตอนนี้ร้อยสี่สิบเก้าบาทก็ถูกแล้วนะ
มันคือสีอะไร
หรอ งั้นฉันขอนับแป๊บว่าเราได้เงินกลับบ้านกันคนละเท่าไหร่
สีเทา
เราต้องได้เท่าๆกัน เราจะได้แฟร์ๆกัน แต่กูเสียเงินไปหมื่นสองแล้ว
พี่บาส
อะไรครับ
สีเทาหรือสีเขียว
ให้เราบอกกูสีเขียวงง
ผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เธอได้เงินกลับไป
หัวแมงหัวแมลงวันเบอร์
เทาอมเขียวอมเทา
ผู้ใหญ่บ้านเธอได้สองแสนแปดแล้ว
หัวแมลงวันสุดๆครีมผมอะปกติขายอะสามสามอ่าห้าร้อยเก้าสิบเนาะกระปุกเดียวนะแต่วันนี้พี่เจ
เออ